ไทย versus โปแลนด์วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เทียบสถิติถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี เอ็น สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเกมนี้จะเป็นนัดประเดิมสนามเกมแรกของทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบสาม ของโลกจะลงสนามพบกับเยอรมนีทีมแกร่งจากยุโรปอันดับ หก ของโลกซึ่งคู่นี้ที่ผ่านมาสถิติการพบกันต้องบอกว่าทีมชาติไทยเป็นรองอยู่มากทีเดียวทั้งอันดับโลกและผลงานเราลองไปดูผลงานที่ผ่านมาก่อนที่จะพบกันในวันนี้ สถิติการพบกันทั้งหมดที่ผ่านมา เจอกันทั้งหมด สิบหก ครั้งรวมทุกรายการ โปแลนด์ชนะ สิบสอง ครั้ง ไทยชนะ สี่ ครั้ง Head to Head ห้า ครั้งหลังสุด ไทยชนะ หนึ่ง โปแลนด์ชนะ สี่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม โปแลนด์ชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต เนชั่นลีกยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม โปแลนด์แพ้ไทย สองถึงสาม เซต คัดโอลิมปิก สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ไทยแพ้โปแลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต เนชั่นลีก ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง โปแลนด์ชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต ชิงแชมป์โลก สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง โปแลนด์ชนะไทย สามถึงสอง เซต เนชั่นลีก สำหรับนักตบลูกยางสาวไทยจะพบกับโปแลนด์ในรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาแฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง VBTV ในรูปแบบของการจ่ายเงินเพื่อรับชมแบบรายเดือน